สวัสดีครับ เพื่อนพี่น้องชาวร้านวัสดุก่อสร้างทุกท่านครับ วันนี้ขอนำเสนอโม่ผสมปูนนะครับ1คิวครับ1คิวสวยๆครับ โม่ลูกนี้ก็จะไปส่งให้ลูกค้าที่สุราษฎร์ธานีนะครับ วันนี้ยังไม่ถึงสุราษฎร์เลยครับ มาถึงแถวไหนบางสะพานก่อน โอ้ก็เลยแวะเที่ยวทะเลก่อนครับนี่ กล่าวว่าไปถึงสุราษฎร์กับพรุ่งนี้นะครับ ติดตั้งให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้วเดินทางกลับ เป็นโม่ขนาด1คิวนะครับ1คิว ติดตั้งบนรถกระบะครับ จุดด้วยเครื่อง16แรงนะครับ สตาร์ทด้วยระบบไฟฟ้า แลบสีสวยๆเลยครับนะครับ ร้านวัสดุใดสนใจนะครับติดต่อเราได้ ติดต่อเราได้เลยครับ เบอร์โทร095ครับ8601271ครับผมปรีชาครับ สวยๆสีก็เลือกเอาเลยนะครับตามใจชอบจะเอาสีฟ้าสีเขียว สีแดงนะครับเลือกได้เลยสั่งได้เลยครับ ราคาขายอยู่ทั่วประเทศคือ 185,000 บาท จัดส่งถึงหน้าร้านนะครับค่าขนส่งผมขอคิดตามระยะทางนะครับ ซื้อโม่ทางร้านเราครับ แนะนำขั้นตอนการบำรุงรักษาตัวโม่นะครับ แนะนำขั้นตอนการผสมปูนนะครับ ผสมยังไงมิกยังไงให้ออกมาสวยเหมือนแผ่นใหญ่เขานะครับเดี๋ยวผมมีสูตรลับเด็ดๆบอกให้นะครับ วันนี้ก็พามาเที่ยว ทะเลก่อนครับทะเลครับ ทะเลนู่นนะแม่มีคนจับ กุ้งจับปูอยู่ สวยงามไหมครับทะเล ทะเลทะเลครับ วันนี้ยังไม่ถึงสุราษฎร์เลยแวะมาเที่ยวบางสะพานก่อน นะครับ เอาวิวสวยๆมาฝากพี่น้อง ร้านวัสดุก่อสร้างผู้รับเหมานะครับ ถ้าสนใจโม่ผสมปูนขนาด1คิวนะครับ ติดต่อผมได้เลยตามเบอร์โทรนี้นะครับเบอร์โทรนี้เลยครับ นี่ครับ จะเอาสีอะไรนะครับ บอกผมได้เลยจัดให้ สีเขียวสีฟ้าสีแดงสีเหลืองนะครับแลบสวยๆแบบนี้เลยนะครับ แต่ก็จะแนะนำขั้นตอนการบำรุงรักษาตัวโม่ใช้ยังไงให้ทนให้อึดให้นานนะครับ ผสมปูนใส่หินใส่ทราย ใส่ปูนอย่างไรให้ มิกออกมาแล้วมันสวยเหมือนแผ่นใหญ่เขานะครับผมรับประกันสวยสวยงามตามคลิปวิดีโอเนี่ยครับ คลิปวิดีโอนี้ขอจบแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเจอสถานที่สวยๆแล้วจะถ่ายวิดีโอส่งให้พี่น้องดูอีกรอบหนึ่งครับ สวัสดีครับ